บอกเลยว่าเราเดินทางมาถึงซีซั่นนี้แล้วความจริงเท่านั้นเป็นเรื่องที่เรายึดถือ
ค่ะ
เราตั้งกล้องไว้แล้วก็ใช้จังหวะผู้ชายเผลอๆตอนแต่งหน้า มันก็เมาส์มอยหอยสังหวนไปภาพและเสียงถูกบันทึกแล้วอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
เชิญชมเลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากบอกสาวๆเรื่องนึงแล้วกันครับผมที่ทุกวันนี้ผมโสดมาก็รวมๆ4 ปีแล้วถ้านับเป็นจริงก็เหมือนบอลโลกรอบหนึ่งแล้วฮะผู้หญิงที่ผมอยากจะได้จริงๆก็คือคนที่เข้าใจผมแค่นั้นเองสเปคผู้หญิงของผมอะฮะจริงๆผมชอบผู้หญิงยิ้มเก่งคุยเก่งคือผมชอบคนที่เกิดปฏิสัมพันธ์กันที่พูดแล้วแบบรู้เรื่องแล้วก็อย่างที่บอกก็คือต้องเข้าใจผมด้วย ผมต้องเตรียมใจเจ็บไว้มั้ง <laughs> ก็คิดนะฮะก็แบบก็มองแย่ไว้สุดก่อนอะไรเงี้ยถ้าไม่แบ็คนี่ก็คือกำไรเลยถ้าแบ็คก็ผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ที่บอกว่ามีผู้หญิงเข้ามาแต่ก็ปฏิเสธไง
อ๋อ ปฏิเสธเรื่อยๆฮะให้ตัวเองดูแพง
แล้วจริงๆอ่ะ
ถูกมากไปตั้งนานแล้วกะว่าเขาจะยื้อเขาไม่ยื้อ ก็คือผมเป็นคนเลือกเยอะแบบว่าถ้าผู้หญิงมันไม่ถูกสเปคเนี่ยผมก็ไม่คุยอะไม่สารบางทีมันเราคุยตอนแรกคือเราคุยแบบว่ามันอยู่ในร้านเหล้าแบบแสงสีอะไรเงี้ยเราดูเอ๊ะมันก็โอเคแล้วพอเริ่มมีสติเอ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะอะไรเงี้ยออกมาซื้อของเซเว่นเจอกันอีกทีนึงแทบเออไม่กลับเข้าร้าน
แล้วแฟนแบบมีที่แบบเคยคบกันมานี่แบบ มีกี่คนแล้วอะ
เพราะผมมีแฟนมาแค่คนเดียว
แล้วที่ไม่เป็นแฟนนะ
เป็น10คือผมขึ้น status ยากไง
เคยดู Take Me Out มาบ่อยไหมนานไหม
สมัยก่อนนะผมดูเรื่อยๆอยู่นะแล้วหลังๆก็คือมาดูตอนที่ก่อนมาเนี่ยก็มาแบบดูทำการบ้านว่าอะไรยังไงผมว่าสาว Take Me Out หลังๆนี่รุนแรงผมว่าเป็นผมรุนแรงแล้วเขาดูรุนแรงกว่าการพูดการจา
แล้วที่ดูมาดูเทปใครอะ
ดูเกือบทุกคนเลยฮะก็มีนะมี
ใครอ่ะ
อย่างคิมนี่ก็หน้าอยู่นะหน้ามันเขี้ยวกัดฟันกัดฟัน <laughs> ผมเห็นคนหนึ่งก็ดูน่ารักแต่ผมไม่ได้เห็นแบบ รูปร่างเขานะชื่ออะไรอิงอิงอะไรหรือเปล่าวะอิงอิงมาลีป่ะหน้าแบบยิ้มแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยถ้ามีอายุผมขอแบบแก่ใกล้ตายแล้วรวยไปเลยไม่เอาแบบว่าต้องอยู่ไปอีกนาน
ไม่ชอบอึมๆขาว
อึมๆอย่างเดียวไม่เอาคือผมจริงๆผมก็ไม่ได้แบบไฟมือไปทำทีหลังได้ <laughs> หน้ามันเขี้ยวกัดฟันกัดฟัน
เออ
ผมกำลังสงสัยว่าตอนแต่งหน้าเขาเอามาเหน็บทำไมไอเนี้ย
ว่า
อ๋อไม่ใช่ไหม
ใช่ไม่เห็นจะเป็นเลย
อ๋อ
รู้แล้ว
นี่ไงล่ะนี่ไงนี่ไงล่ะเขาเหน็บมานี่ไงล่ะมีอะไรจะแก้ตัวหน่อยไหมฮะ
โอ้ย
โอ้โหจำนวนต่อหลักฐานแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นสาวๆทั้ง6คนนะฮะผู้ชายคนนี้เขาก็ดูจริงใจดีนะฮะถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าไอ้ที่พูดนี่ก็ไม่น่าเกลียดนะ
เออเออเออ
ก็ว่ากันตามหลักเพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณจะเห็นสมควรแต่เดี๋ยวก่อน
หืม
มีแนวโน้มเหมือนกันนะเราแต่เรายืนยันว่าวันนี้เราไม่
แบ็คเอาท์ เด็ดขาดไม่เด็ด
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบมันจะยังไงก็จะแบ็คเอานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมหัวใจจะวายค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
แต่คุณก็ไม่ black out นะ
อ้าวดับไป28เหลือ2คนครับ
โอ้โห
โอ้โห ไม่นะ นี่
พอดี
ไม่มี
พอดีเป๊ะ
ตายยากตายยาก
เป็นอย่างที่คุณคาดไว้เลยยังไงคุณก็ไม่ตาย
ตายยาก
ผมวางเกมไว้หมดแล้วว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้โห
นี่
แหมพอไม่ black out แต่เสียงดังเลยนะ
เสียงมาเลย
เมื่อกี้ยังมีอ่อยๆอยู่เลยโอ้โห
พังงาดขึ้นมาเลยพังงาดขึ้นมาเลยเอาละสองสาวโสดอยู่กับเราตรงนี้นะครับ แน่นอนเรารู้จักผู้ชายคนนี้พอสมควรแล้วล่ะแต่ผมอยากจะรู้ตอนนี้หนุ่มโสดจะเลือกหนึ่งคนจากสองคนนี้นกจิ๊บทำไมเขาถึงต้องเลือกคุณ
ก็บอกแล้วว่านกมันคือสันติภาพค่ะ
เสื้อลายนกได้นกกลับไปมันใช่ที่สุดนะเพราะฉะนั้นชัวร์แน่นอนใส่เสื้อลายนกต้องได้แฟนชื่อนกจิ๊บกลับไป เอาละนี่เธอมั่นใจของเธอนุชแล้วทำไมเขาถึงต้องเลือกคุณล่ะครับ
คือหนูได้ยินพี่เขาบอกว่าต้องการคนที่เข้าใจหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนตลก แต่ว่าเขาก็เป็นผู้นำเหมือนผู้นำที่ขับรถอะไรของเขาอะ
เขาต้องมีดีอะไรบางอย่าง
ใช่
เอาละเพราะฉะนั้นหนุ่มโสดครับสิ่งที่คุณต้องทำก่อนที่จะตัดสินใจเรามาทำความรู้จักสองสาวโสดทั้งคู่กันนะครับ เริ่มต้นจากนุชเธอเป็นพยาบาล
อืม
นะครับ
เหมาะนะพอรถคว่ำนี่คือจะได้
อย่าดีกว่าไม่จำเป็น
นะครับ นกจิ๊บเป็นนักศึกษา
อ๋อเป็นนักศึกษา
โอเคปีหน้าจะจบป.5 แล้ว
โอ้ยทำไมเรียนช้าจังเลย
ครับผม
ตายแล้ว
พยาบาลกับนักศึกษาหนุ่มโสดคำถามที่คุณเตรียมมาน่าจะทำให้อะไรชัดเจนขึ้น
คือผมเองก็ต้องบอกว่าผมไม่มีแฟนมานานซึ่งชีวิตผมเนี่ยทุกวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเพราะงั้นถ้าเกิดผมมีแฟนเนี่ยผมอยาก ยังเหลือพื้นที่ให้เพื่อนอยู่ยังแบบยังเป็นคนของเพื่อนอยู่
อืม
ผมสมมุติว่า วันหนึ่งคุณเป็นแฟนผมแล้วอะผมยังไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อนได้ไหมเอาแบบว่าผมบอกกันนะว่าผมจะไปเที่ยวคาราโอเกะมีเด็กดิ้ง
อืม อืม
คุณจะให้ผมไปไหมให้หรือไม่ให้เพราะอะไร
อ๋อ นี่คำถาม
คาราโอเกะมีเด็กดิ้ง
เด็กนั่งข้างเลย
อันนี้ ผมบอกเลยนะผมจะไปผมจะบอกเลยเนี่ยเป็นร้านอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกหมดเลย
เออ
<laughs> อ่ะ ผู้ชายคนนี้บอกเลยเขาเป็นคนของเพื่อน แล้วเขาก็พูดกับคุณตรงๆว่าเขาก็มีกิจกรรมไปเที่ยวคาราโอเกะ
ไม่ได้บ่อยไม่ได้บ่อย
ไม่ได้บ่อยนะฮะวันเว้นวัน
แต่ถ้าไปจะบอกอย่างนี้เลยว่าไปคาราโอเกะนะ
ให้ไปหรือไม่ให้ไปเพราะอะไรเอาละถึงเวลาแสดงวิสัยทัศน์ นกจิ๊บจะได้ตอบก่อนครับ
ก็จะให้ไปนะคะเพราะว่าเขาก็บอกเราอยู่แล้วว่าเขาจะไปไหนทำอะไรเราก็ต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็พี่เขารักอิสระหนูก็รักอิสระเหมือนกันต่างคนต่างมีสังคมเพื่อนแต่ว่า ก็อยากให้แบบ เขาแนะนำเรากับเพื่อนเขาเราแนะนำเรากับเพื่อนจะได้วันหลังจะได้ไปเที่ยวด้วยกันได้
ให้ไปเลยรักอิสระเหมือนกันอันนี้เที่ยวคาราโอเกะอันนี้ไปรับจ็อบที่คาราโอเกะ เจอกันเลยตกใจทั้งคู่เลยว่าอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าว
ก็ดีนะเงินทองไม่รั่วไหล
นุชล่ะครับ คุณจะว่าอย่างไรให้ไปหรือไม่ให้ไปเพราะอะไร
ให้ไปค่ะเพราะว่า คือจะไปไหนก็ได้แต่ขอแค่แบบให้พี่บอกอะไรเงี้ยแล้วก็บอกความจริงอะไรเงี้ยคือก็ เขาเรียกอะไรเชื่อใจอะค่ะ เพราะถ้าหนูไปไหนหนูก็จะบอกพี่เหมือนกันว่าหนูไปที่นี่ถึงนู่นนี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาล่ะทั้งคู่ตอบไปในทางเดียวกันนะครับคือก็ให้คุณไปนั่นแหละแล้วก็ ขอแค่คุณบอกตรงๆแล้วก็เข้าใจในตัวคุณเชียวนั่นแปลว่าคำตอบที่คุณได้ไม่ได้ทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นเลยเพราะนั้นดับไฟหนึ่งคนพาหนึ่งคนมาเจอเราไปเลยครับ
เชิญค่ะ โอ้โหเฮ้ย ตกลงว่าเสื้อมันนี่เป็นมงคลเหรอเนี่ย
โอ้โห นี่โอ้โห เต้นคู่กัน โอ้โห
คิดว่ามันบ้าแล้วเจอผู้หญิงบ้ากว่ามันอีก
นี่ผมอยากให้เฉลิมฉลองเป็นการเต้นคู่กัน
ยังไง เอาสิเอาสิ
มิวสิกมา
เอามา อ๋อดึงแล้วดึงแล้ว
นะ
ไอ้น้องติ๊บดึงแล้ว
เชื่อไหม กลับบ้านแล้วเปิดทีวีจะพบว่าภาพตรงนี้ดูไม่ดีเลยทั้งคู่
เอาจับมือจับมือกันไหม
โอ้โห
ไปที่
นี่
ครับ
ชอบที่ชอบกันเลยนะไปเลย
ถ้าผมนะได้นกจิ๊บเป็นแฟนนะผมจะไม่อยากไปเที่ยวคาราโอเกะเลย
ผมเลิกแล้ว
เลิกเที่ยวคาราโอเกะ
แหม
เลิกบอกเขาแล้ว
อ่ะ
ล้อเล่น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  ล้อเล่นล้อเล่น
ฮะ
คุณคิดว่าเพื่อนคุณจะว่ายังไงวันนี้เนี่ยที่ดูกันอยู่ในสมาคม
แก๊งมอเตอร์ไซค์ของคุณ
เขาก็คงคิดว่ามันก็ควรเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
คือเพื่อนเพื่อนรู้อยู่แล้วว่าอย่างคุณมาในรายการไม่แบล็คเอาท์แล้วได้สาวแจ่มกลับบ้าน
อยู่แล้ว
โอ้โห
ครับ
แหมเสียงดังเลยนะมึง
ในใจ ผมคิดนะแต่ผมไม่กล้าพูด
เอาคุณพูดออกมาเหอะ
โถ
แหมอยากให้พูดออกมาจริงๆเลย
โอเคต้องเก็บไว้ในใจนะอ่ะแสดงความยินดีด้วยนะฮะโอ้โหป้าไปเดทกัน
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะ
แวบ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ให้แบบเป็นทางการ ครับเป็นไงอุ๊ย อะไรวะเนี่ยโอ้
หาตรงนี้เลย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจแล้วอันนี้มัน
ไอ้ค่ะค่ะ
ครับ ผมอาจจะคุยข้ามช็อตเร็วไปหน่อยนะเพราะจริง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผมก็มีความตื่นเต้นนะเห็นผมอย่างนี้ก็ผมก็พยายามกดตัวเองอยู่นก จิ๊บ รู้สึกยังไงที่แบบเลือกคิดอะไรอยู่จังหวะ
ก็แบบวินาทีที่แบบว่าเราเครียดหรือกดดันอะไรแบบอยู่ดีก็มีคนนะคะทำให้เราหัวเราะออกมาได้แบบโฟกัสที่พี่อ่ะคือแบบ
อืม อืม
พี่ทำอะไรหนูก็ฮาอย่างเงี้ย
อ๋อ เออครับแล้วปกตินั่นเป็นคนพื้นเพอยู่ที่ไหน
เป็นคนอีสานค่ะ
อีสานนะ
เป็นสาวขอนแก่น
อ๋อสาวขอนแก่นยังไม่เคยขับมอไซค์เที่ยวไปแถวขอนแก่น
บ้าๆฮา ลองดูค่ะ
อ่าไว้เดี๋ยวนัดกันคือผม
แต่หนูไม่เคยแบบไม่เคย
ไม่เคยซ้อน
นั่งมอไซค์แบบนี้ไม่เคย
อ๋อ ผมก็ไม่เคยมีใครซ้อนเหมือนกันนะพอๆกันนะ
สมบูรณ์แบบวันนี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ถือว่าพลิกโผนะ ตอนแรกเปิดตัวมาใครจะคิดว่ามีผู้หญิงชอบอย่างนี้ด้วยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจก็ขอให้ไปให้สุด
โอ้โหสุดจริงๆเนี่ยพูดเลย
เชื่อเถอะครับใครบางคนรอการมาของใครบางคนคุณอาจจะเป็นคนนั้นที่ได้เจอใครบนเวทีนี้
เอาจริงผู้หญิงก็รอคอยผู้ชายตลกตลกบ้าๆบอๆอย่างนี้หลายคนนะคะคุณถ้าอยากจะมีประสบการณ์แบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะ tvthunder.co.th เข้าไปพูดคุยวันนี้ใน facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
และมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับอยากมีแฟนสแกนเลยมุมจอด้านนี้ ปั๊บโป๊ะเป๊ะแป๊บเดียวคุณจะมาอยู่กับเราในรายการนะครับ
ค่ะและวันนี้ขอบคุณ MTI ที่ทำให้หนุ่มๆและสาวๆของเราดูดีเสมอค่ะ
และความสนุกแบบนี้ย้อนดูกลับหลังได้เสมอครับที่ youtube.com/tvthunderofficial จนกว่าจะพบกันใหม่ครับนี่คือซีซั่น12 ของ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้สาวๆรู้จักคุณเลยครับ
大家好，我叫帕朗加克万新。
เรามีล่ามจีนไง
你不会说泰语吗？
我只会说中文。
那你的翻译呢？
เราจะไปกันอย่างนี้แหละลุ่มๆดอนๆกันไป
ดูดิ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวดิ
ถามเลยถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เฮ้ย
ไปอย่างนี้เลย
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอ บายจะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน